กระทรวงศึกษาธิการไทยเกาหลีใต้ร่วมมือพัฒนา ICT เพื่อการศึกษา ร่วมกันพัฒนามหาวิทยาลัยและร่วมพัฒนาการสอนภาษาเกาหลีในประเทศไทย นายจาตุรนต์ ฉายแลงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไทยได้เดินทางไปกระทรวงศึกษาธิการของเกาหลีใต้เพื่อพบปะหารือกับนายโซนัมซูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของเกาหลีใต้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวถึงการหารือในครั้งนี้ว่า
และกระทรวง
นายโซนัมซูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเกาหลีใต้ได้อธิบายถึงความสัมพันธ์เกี่ยวข้องระหว่างการศึกษากับเศรษฐกิจของประเทศว่าการศึกษาถือเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจขณะเดียวกันเศรษฐกิจที่เติบโตก็ทำให้การศึกษามีคุณภาพที่สูงขึ้นโดยได้ยกตัวอย่างจากจำนวนนักเรียนต่อห้องเรียนในอดีตที่มีจำนวนมากถึง100คนแต่ในปัจจุบันมีไม่เกิน30คนซึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมควบคู่กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคนทั้งสังคมเช่นประชาชนผู้ปกครองเห็นความสำคัญของการศึกษาและเอาใจใส่ต่อการศึกษาของบุตรหลาน การศึกษาในเกาหลีใต้มีภาคเอกชนเข้ามาจัดการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมากถึง40%ส่วนประถมศึกษายิ่งสูงมากขึ้นถึง80%ส่วนกระทรวงศึกษาธิการมีบทบาทหน้าที่ในการประกันคุณภาพการศึกษาของเอกชนรวมทั้งจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เหลือของประเทศ จากการหารือกระทรวงศึกษาธิการของเกาหลีใต้มีความยินดีที่จะร่วมมือกับไทยใน3ประเด็นสำคัญคือ 1. แนวทางการใช้ ICT เพื่อนำมาประยุกต์ใช้เพื่อการศึกษาซึ่งเกาหลีใต้มีความก้าวหน้าในเรื่องนี้สูงมากทั้งระบบโครงสร้างพื้นฐานบุคลากรระบบบริหารจัดการและเนื้อหาที่ใช้กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์รวมทั้งแนวทางพัฒนาครูผู้สอนเพื่อใช้ ICT ในการเรียนการสอน 2. ความร่วมมือในการวิจัยและการพัฒนาการศึกษาในระดับอุดมศึกษาซึ่งจะมีโครงการความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยของ2ประเทศอย่างต่อเนื่อง 3. การส่งเสริมการสอนภาษาเกาหลีในประเทศไทยซึ่งยังมีไม่มากนักแต่เป็นแนวโน้มที่ดีที่นักเรียนนักศึกษาของไทยจะได้สนใจเรียนภาษาเกาหลีกันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยเกาหลีจะให้ความร่วมมือสนับสนุนจัดการเรียนการสอนภาษาเกาหลีในไทยอย่างมีคุณภาพให้มากขึ้น สำหรับการหารือในครั้งนี้นะคะจะนำไปสู่ความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และการพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศทั้งสองให้มากขึ้น